สวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้านี้เป็นเช้าวันเสาร์นะครับที่ สามสิบ เป็นวันสุดท้ายของเดือนกันยายนนะครับ จากสภาพสภาวะโดยรวมนะครับของช่วงนี้ ฝนตกถี่ๆมาสองวันติดๆนะครับ ทำให้น้ำท่วมน้ำเอ่อขึ้นมาพอสมควรนะครับแล้วก็สภาพของทุเรียนนะครับ ก็รากฉ่ำน้ำบริเวณรอบๆมีความชื้นจัดนะครับ ใบทุเรียนบางต้นนะครับก็จะรู้สึกจะสลดโดยเฉพาะที่เป็นใบ เพสลาดกับใบอ่อนนะครับส่วนต้นที่ใบแก่จัดก็ยังมียังถอดยอดอยู่เหมือนเดิมนะครับยังถอดยอดอยู่นะครับเนี่ย ยังถอดยอด ก็วันนี้ผมก็เลยมาเดินดูนะครับซึ่งเป็นวันเสาร์วันหยุดก็เลยมาสังเกตดูว่าเพลี้ยลงหรือไม่นะครับเนี่ย ก็มาสำรวจพลิกหน้าพลิกหลังประมาณนี้แหละครับมาดูเพลี้ยแล้วตอนนี้มันเป็นใบดาบนะครับใบดาบ ใบดาบ ว่าเขามีเพลี้ยลงหรือไม่นะครับ แล้วอย่างที่สองที่จะสังเกตนะครับ ว่าดูที่ลำต้นนะครับกิ่งก้านมันฉ่ำมันดำหรือมันเป็นสักๆแข็งๆกระด้างหรือไม่หรืออาจจะมีรอย คล้ายๆว่าเป็นเชื้อราลงหรือไม่นะครับเชื้อรานะครับ นั่นคือสิ่งที่เราจะดูแลโดยเฉพาะเป็นรอยแผลอย่างนี้นะครับเนี่ยเราต้องสังเกตนะครับว่า ถ้าเป็นรอยแผลนะครับส่วนมากเชื้อรามักจะลงได้เร็วกว่าเนื้อผิวปกตินะครับ และหลังจากนั้นเราก็มาลงดูนะครับที่โคนนะครับ โคนผมไม่ได้มีเวลาได้ทำความสะอาดนะครับ ก็ยังขี้แพะอย่างที่ผม ใส่นะครับที่เป็นดิน ปุ๋ยหมักที่จากขี้แพะนะครับขี้แพะนะครับเป็นปีแล้วครับเนี่ย ยังไม่ละลายนะครับมีการฟูน้ำฟูอากาศดีพอสมควรนะครับดูลำต้นนะครับก็ขยายอยู่ แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับเพื่อนสมาชิกตอนนี้ถ้าฝนลงถี่ๆอย่างนี้นะครับจนฉ่ำแฉะไปอย่างนี้นะครับ ระบบรากจะมีปัญหา สิ่งที่จะแชร์ให้เพื่อนสมาชิกก็คือ เอา สารที่กำจัดเชื้อราหรือป้องกันเชื้อราก็ได้นะครับราดลงดิน วันนี้เดี๋ยวผมจะหา ยาบางอย่างนะอาจจะเป็นไตโคโนมาหรือเมทาเล็กซิล หรือ เป็นยาซูเปอร์เอ็กนะครับของโซตัสนะครับ ก็จะผสมน้ำนะครับราดได้นะครับในช่วงเย็นนะครับ ประมาณนี้ที่จะดูแลทางรากนะครับมันมีโอกาสที่จะเป็นเชื้อราสูงนะครับในช่วงนี้ ส่วนทางใบนะครับทางใบก็ใช้ในเรื่องของ คาร์เบนดาซิมนะครับผมก็ว่าโอเคอยู่ในเรื่องของคาร์เบนดาซิม นะครับที่ ฉีดพ่นทางใบนะครับในเรื่องของพวกกิ่งก้านนู่นนี่นั่นบางทีมันจะเฉาถ้าอาการเฉาเฉาใบสลดนะครับ ทอดอยอดไม่ถอดเนี่ย ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับถ้าหากเราไม่ได้ฉีดเชื้อราสังเกตได้ง่ายครับใบมันจะสลด คำว่าใบสลดเนี่ย มีหลายสาเหตุครับเพื่อนสมาชิก ใบสลดหนึ่งเกิดจากการที่ ที่ขาดน้ำก็สลดเช่นกันนะครับ สองเกิดจากอากาศร้อนจนเกินไปก็สลดเหมือนกันสามในเรื่องของระบบรากนะครับแล้วไม่สามารถดึงอาหาร เอ็น พี เค ขึ้นสู่ลำต้นได้ใบก็สลดเช่นกันนะครับ อ่าสี่ในเรื่องของการขาดธาตุอาหารรองเสริมหรือสาหร่ายทะเลนู่นนี่นั่นก็สลดเช่นกันนะครับ แล้วถ้าใบ หรือกิ่งก้านนะครับได้รับเชื้อราเข้านะครับก็สลดเช่นกันนะครับมีหลายปัจจัยมากนะครับพอดีเพื่อนสมาชิกถามว่าเอ๊ะใบทุเรียนสลดดูเงาเงาซ้ำเศร้าๆแล้วดูไม่ชูชันนะครับกิ่งก้านไม่คือพวกใบพวกนี้ไม่กระดกนะครับใบไม่กระดกยอดไม่กระดกนะครับเป็นเขาเรียกว่าใบสลดนะครับใบสลดก็อาจจะเป็นโค้งๆห่อเหี่ยวเหมือนกับมันกำลังจะหลับจะนอนอะไรประมาณนั้นแต่เวลาตอนเช้าแต่มันออกอาการอย่างนั้นมันไม่ใช่นะครับแต่ถ้าเป็นตอนเย็นสลดเป็นเรื่องปกตินะครับก็คือเขานอนนะครับเขาหลับ คือเขาไม่มีการสังเคราะห์แสงเขาไม่มีการดึงอาหารเข้าสู่ลำต้นนะครับใบก็จะสลดส่วนถ้าเป็นตอนเช้านะครับตั้งแต่หนึ่งโมงเช้าไปจนถึงสิบนาฬิกาของตอนเช้านะครับถ้ายังใบสลดนี้เพื่อนสมาชิก หาวิธีการแก้ทันทีนะครับหาวิธีการแก้ทันทีจะต้องมีเคสใดเคสหนึ่งแน่นอนอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับถ้าใบสลดนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของเพลี้ย เอ่อหรืออาจจะเป็นเชื้อราหรืออาจจะเป็นอาหารขาดอาหารรองเสริมอย่างนี้เป็นต้นหรือรากเขามีปัญหาน้ำกำลังขังแช่รากเขาไม่สามารถที่จะดึงอาหารขึ้นสู่ลำต้นได้หรืออาจจะเป็นเพราะเชื้อราลงรากอย่างนี้เป็นต้นเพื่อนสมาชิกก็จะแชร์ให้เพื่อนสมาชิกอ่าได้ดูแลในเรื่องของช่วงระยะน้ำท่วมน้ำ ขังน้ำเจิ่งนองหรือน้ำไหลหลากหรือ อ่ารากทุเรียนแช่น้ำหรือแฉะฉ่ำน้ำอย่างนี้เป็นต้นทั้งหลายทั้งมวลดูอาการใบทุเรียนเป็นสำคัญนะครับเพื่อนสมาชิก อาการใบทุเรียนเป็นสำคัญนะครับถ้าสมมุติว่าเขายังดีดเด้งดีอยู่นะครับ อยอดเขาโอเคอยู่นะครับถ้าโอกาสประมาณนี้นะครับเนี่ยคือคือถ้ายอดยาวๆแล้วก็ ใบ ต่างๆเนี่ยมันถ่างออกจากกันมันไม่หุบเข้าหากันอย่างนี้นะครับถ้าไม่หุบเข้าหากันแสดงว่าอาหารโอเคอยู่นะครับยังพอได้นะครับพอได้เราก็ระวังเฉพาะที่เป็น เชื้อราและและแมลงเท่านั้นนะครับส่วนอาหารเสริมรองก็อาจจะยังไม่ต้องให้โดยเฉพาะปุ๋ยทางดินนะครับก็ยังไม่ต้องให้นะครับเพราะถ้ารากเขามีปัญหาถ้าน้ำขังน้ำแฉะเนี่ยโอกาสที่เขาจะ เอ่อ เอาอากาศเข้าไปแล้วโอกาสที่ อาหาร เอ็น พี เค เนี่ยจะดึงขึ้นสู่ลำต้นเนี่ย น้อยครับน้อยค่อนข้างน้อยนะครับผมก็ใช้วิธีการให้อาหารทางใบแทนนะครับในช่วงที่ระบบรากก็มีปัญหาระบบรากมีปัญหาก็คือเริ่มตั้งแต่ดินมันแฉะครับพอดินมันแฉะปุ๊บบางทีอาจจะมีเชื้อราก็รากมีปัญหาหรือดินมันฉ่ำน้ำตลอดเวลาอากาศเข้าสู่รากไม่ได้ก็ถือว่ามีปัญหานะครับเนี่ยประมาณนี้หลักๆก็ประมาณนี้แหละครับ แต่ถ้าจะให้ก็หลังจากฝนหยุดสักวันหนึ่งนะครับค่อยให้ปุ๋ยอย่างนี้เป็นต้นหรือฝนลินลินหน่อยเราให้ปุ๋ยอย่างเงี้ยก็ ดีกว่าดีกว่าที่ฝนลงอัดอัดอัดสองสามวันซ้ำซ้ำซ้ำนะครับแล้วมันฉ่ำแฉะจนเกินไปถึงเราให้นะครับบางทีปุ๋ยมันไม่อยู่ครับน้ำพัดพาหนีนะครับโคนต้นเนี่ยน้ำมันจะพัดพาหนีมันซึมหนีแล้วทุเรียนมันก็อาจจะได้ประโยชน์นะครับได้น้อยเราก็จะเสียปุ๋ยไปโดย โดยเปล่าประโยชน์นะครับมันได้แต่มันได้น้อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วยิ่งมีหนำซ้ำรากเขา มีปัญหานะครับ อากาศเข้าไม่ได้นะครับเขาดึงอาหารได้น้อยนะครับก็ต้องช่วยทางใบนะครับเพื่อไม่ให้ทุเรียนเราใบสลดนะครับเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ผมก็จะมาดูแค่เพี้ยแค่นั้นเองนะครับว่ามันมีโลงไหมมีแมลงกัดไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าไม่กัดก็สามารถที่จะปล่อยผ่านได้นะครับปล่อยผ่านได้เพราะตรงนี้ถือว่าไม่สลดนะครับตามกิ่งก้านเองนะครับไม่สลดเพราะกิ่งก้านมันชูชันมันดีดเด้งแล้วมันถ่างออกจากกันนะครับถ่างก็คือยอดใบนี่นะครับผมทำหลายคลิปแล้ว คือปลายใบมันถ่างออกจากกันนี่ครับเพื่อนสมาชิกเนี่ยคือมันไม่หุบเข้าหากันแล้วมันไม่สลดก็คือไม่ห่อเหี่ยวลงอย่างนี้นะครับก็คือมันดีดอย่างเงี้ยถ้ามันดีดสี่สิบห้าองศาก็ปล่อยนะครับก็ไม่ยังไม่ต้องฉีดอะไรนะครับก็จะสิ้นเปลืองเปล่าๆเพราะบางทีน้ำน้ำลงฝนลงชะล้างนะครับสารอาหารที่เราให้ไปมันก็อาจจะ ไม่มี คุณประโยชน์ หรือมีประโยชน์หรือมีประสิทธิภาพได้เต็มที่อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ปล่อยไปสัก สองสาม วันรอดูอาการนะครับ อย่าลืมนะครับทุกเช้านะครับเช้าเย็นต้องเข้า สวนทุเรียนนะครับแล้วก็สังเกตนะครับอย่างนี้ผมมาดูต้นนี้นะครับ ขนาดที่ใบประมาณนี้ผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ประมาณสัก สี่ห้า นิ้วหรือเปล่าความยาวไม่แน่ใจแต่ก็ถือว่าโอเคผ่านแล้วขนาดนี้นะครับ ก็เช้านี้นะครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับก่อนจะสิ้นเดือนกันยานะครับสิ้นปีงบประมาณก็คงจะฝากเรื่องเล็กๆน้อยๆคอยสังเกตทุเรียนในสวน ในวันหยุดนะครับพร้อมกับกาแฟหนึ่งถ้วยก็คงจะ ฝากความสุขให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกคนไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ